เขาก็สามารถที่จะลอยอยู่ได้นะครับผม นี่คือโป๊ะนะครับทุกคน ผมกับโทบี้มาพาทุกคนมาชมครับผม โทบี้โทบี้นี่ฮะทุกคน เป็นบรรยากาศนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนมาเดินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโทบี้โทบี้นี่ฮะทุกคน เป็นบรรยากาศนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนมาเดินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้านะครับ ผมนี่คือสิ่งที่ว่า ทำไมเขา มี ตัวกั้นนะครับ ผมมีตัวกั้นนะครับ ผม มันโคลงเคลงครับทุกคนมีตรงนี้นะครับ เป็น ที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ผมทุกคน นี่ฮะ นี่ ตอนนี้รู้สึกว่ามัน โป๊ะมันไม่ค่อยนี่นะครับทุกคน นี่ครับ มันเป็นโป๊ะเล็กๆนะครับ แต่ว่า นี่ฝั่งเขาก็มีฝุ่นอะไรออกมาแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ มีปลาเล็กๆด้วยนะครับ ปลาสร้อยปลาอะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับทุกคนผมกับโทบี้คือมาเรามากระโดดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ผม แต่ว่ามันโคลงเคลงอยู่นะครับ โคลงเคลงนะครับ ทุกคน มันโคลงเคลงครับ ทุกคนมีตรงนี้นะครับ เป็น ที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ผมทุกคน นี่ฮะ นี่ ว่าไม่ให้ น้ำเกาะ น้ำซัดฝั่งนะครับ ทุกคนดูน้ำนะครับ ทุกคน น้ำใสมากๆเลยครับ ทุกคน มีปลาด้วยนะครับ ทุกคนมีปลาด้วยนะ นี่ครับ ทุกคนก็คือพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ผม ฝั่งนี้นะ มันโคลงเคลงครับ ทุกคนมีตรงนี้นะครับ เป็น ที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ผมทุกคน นี่ฮะ นี่โทบี้โทบี้นี่ฮะทุกคน เป็นบรรยากาศนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนมาเดินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มนิดนึงนะครับ ทุกคน เป็นร่มนะ พาทุกคน พาโทบี้มานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า โอเควันนี้นะครับ ว่าไม่ให้ น้ำเกาะ น้ำซัดฝั่งนะครับ ทุกคนดูน้ำนะครับ ทุกคน น้ำใสมากๆเลยครับ ทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่ามัน โป๊ะมันไม่ค่อยนี่นะครับทุกคน นี่ครับ มันเป็นโป๊ะเล็กๆนะครับ แต่ว่า นี่ครับทุกคน เป็นจุดที่ว่าสวยงามมากนะครับ คือมาเรามากระโดดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ผม แต่ว่ามันโคลงเคลงอยู่นะครับ โคลงเคลงนะครับ ทุกคน เป็นเรือเล็ก ๆ ที่ว่า วิ่งเพิ่งแค่2คันเล็กๆนะครับผมแต่ว่าน้ำเขาก็เพิ่มแรงมาก มีปลาด้วยนะครับทุกคนมีปลาด้วยนะ นี่ครับทุกคนก็คือพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผม ฝั่งนี้นะ เป็นเรือเล็กๆที่ว่า วิ่งเพิ่งแค่2คันเล็กๆนะครับผมแต่ว่าน้ำเขาก็เพิ่มแรงมาก น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้นะครับผม น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้นะครับผม ทุกคน เป็นจุดที่ว่าสวยงามมากนะครับ น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้นะครับผม ร่มนิดนึงนะครับทุกคน เป็นร่มนะ พาทุกคน พาโทบี้มานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า โอเควันนี้นะครับคือโป๊ะนะครับผมก็เห็น ตัวนี้เขาก็จะมาว่ายน้ำตัวนี้รู้สึกตรงนี้เขามันจะ พัง มันจะขาดนะครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยโอ้นี่ไงตรงนี้มันเหมือนก็ทักทายกันนะครับทุกคนแค่นี้นะครับขอบคุณครับ นะครับผมนี่คือสิ่งที่ว่า ทำไมเขา มี ตัวกั้นนะครับผมมีตัวกั้นนะครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาที่โป๊ะเรือนะครับผมทุกคน ดูนี่ครับน้ำแบบน้ำเขาแบบว่า กระเพื่อมแรงมากนะครับขนาดเป็นเรือเล็กๆนะครับผมทุกคน เป็นเรือเล็กๆที่ว่า วิ่งเพิ่งแค่2คันเล็กๆนะครับผมแต่ว่าน้ำเขาก็เพิ่มแรงมากก็จะเป็นฝั่งใหญ่นะครับ ฝั่งทะเลใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมทุกคน ก็เป็นบรรยากาศนะครับ สายน้ำนะครับทุกคน ดาว to be down ขอบคุณมากนะครับทุกคน โอกาสนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ คือโป๊ะนะครับผมก็เห็น ตัวนี้เขาก็จะมาว่ายน้ำตัวนี้รู้สึกตรงนี้เขามันจะ พัง มันจะขาดนะครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยโอ้นี่ไงตรงนี้มันเหมือนดาว to be down ขอบคุณมากนะครับทุกคน โอกาสนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวยงามครับ ก็พาโทบี้นะครับผม มาชมบรรยากาศนะครับ น้ำเขาก็ เวลาน้ำเขาก็กระทบ สวยงามครับ ก็พาโทบี้นะครับผม มาชมบรรยากาศนะครับ น้ำเขาก็ เวลาน้ำเขาก็กระทบนะครับมาเดิน โอ้มันจะหลุดนะครับน็อตหลุดนะครับเนี่ย ตรงนี้มันทำให้โยกเยกครับผม แต่ ว่าไม่ให้ น้ำเกาะ น้ำซัดฝั่งนะครับทุกคนดูน้ำนะครับทุกคน น้ำใสมากๆเลยครับทุกคน เป็นเรือเล็กๆที่ว่า วิ่งเพิ่งแค่2คันเล็กๆนะครับผมแต่ว่าน้ำเขาก็เพื่อมแรงเขาก็สามารถที่จะลอยอยู่ได้นะครับผม นี่คือโป๊ะนะครับทุกคน ผมกับโทวี่มาพาทุกคนมาชมครับผมร่มนิดนึงนะครับทุกคน เป็นร่มนะ พาทุกคน พาโทบี้มานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า โอเควันนี้นะครับมาเดิน โอ้ ว่าไม่ให้ น้ำเกาะ น้ำซัดฝั่งนะครับทุกคนดูน้ำนะครับทุกคน น้ำใสมากๆเลยครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาที่โป๊ะเรือนะครับผมทุกคน ดูนี่ครับน้ำเขาแบบว่า กระเพื่อมแรงมากนะครับขนาดเป็นเรือเล็กๆนะครับผมทุกคน เป็นเรือเล็กๆที่ว่า วิ่งเพิ่งแค่2คันเล็กๆนะครับผมแต่ว่าน้ำเขาก็เพื่อมแรงคือโป๊ะนะครับผมก็เห็น ตัวนี้เขาก็จะมาว่ายน้ำตัวนี้รู้สึกตรงนี้เขามันจะ พัง มันจะขาดนะครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยโอ้นี่ไงตรงนี้มันเหมือนก็จะเป็นฝั่งใหญ่นะครับ ฝั่งทะเลใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมทุกคน โอ้เป็นบรรยากาศนะครับ สายน้ำนะครับทุกคน คือโป๊ะนะครับผมก็เห็น ตัวนี้เขาก็จะมาว่ายน้ำตัวนี้รู้สึกตรงนี้เขามันจะ พัง มันจะขาดนะครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยโอ้นี่ไงตรงนี้มันเหมือนทุกคนครับตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาที่โป๊ะเรือนะครับผมทุกคน ดูนี่ครับน้ำเขาแบบว่า กระเพื่อมแรงมากนะครับขนาดเป็นเรือเล็กๆนะครับผมทุกคน ว่าไม่ให้ น้ำเกาะ น้ำซัดฝั่งนะครับทุกคนดูน้ำนะครับทุกคน น้ำใสมากๆเลยครับทุกคนคือมาเรามากระโดดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผม แต่ว่ามันโคลงเคลงอยู่นะครับ <laughs> โคลงเคลงนะครับทุกคน นะครับผมนี่คือสิ่งที่ว่า ทำไมเขา มี ตัวกั้นนะครับผมมีตัวกั้นนะครับผมร่มนิดนึงนะครับทุกคน เป็นร่มนะ พาทุกคน พาโทบี้มานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า โอเควันนี้นะครับดาว โทบี้สิดาว ขอบคุณมากนะครับทุกคน โอกาสนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้นะครับผม ทุกคน เป็นจุดที่ว่าสวยงามมากนะครับ น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้นะครับผม นะครับผมนี่คือสิ่งที่ว่า ทำไมเขา มี ตัวกั้นนะครับผมมีตัวกั้นนะครับผม สวยงามครับ ก็พาโทบี้นะครับผม มาชมบรรยากาศนะครับ น้ำเขาก็ เวลาน้ำเขาก็กระทบผมจะหลุดนะครับน็อตหลุดนะครับเนี่ย ตรงนี้มันทำให้โยกเยกนะครับผม แต่ทุกคน เป็นจุดที่แบบว่าสวยงามมากนะครับ ดาว To be sit down ขอบคุณมากนะครับทุกคน โอกาสนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ To be sit ก็ทักทายกันนะครับทุกคนแค่นี้นะครับขอบคุณครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาที่โป๊ะเรือนะครับผมทุกคน ดูนี่ครับ น้ำแบบน้ำเขาแบบว่า กระเพื่อมแรงมากนะครับ ขนาดเป็นเรือเล็ก ๆ นะครับ ผมทุกคนคือมาเรามากระโดดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับผม แต่ว่ามันโคลงเคลงอยู่นะครับ <laughs> โคลงเคลงนะครับ ทุกคน ว่าไม่ให้ น้ำเกาะ น้ำซัดฝั่งนะครับ ทุกคนดูน้ำนะครับ ทุกคน น้ำใสมากๆเลยครับ ทุกคน คือมาเรามากระโดดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับผม